พี่เขาบอกนิดนึงเจ็บนิดนึงไม่จริง <laughs> ไม่มีเจ็บนิดนึงเจ็บมาก
นิดนึงไม่มีอยู่จริง
คิดในใจว่าเมื่อไหร่จะหมดเวลา เพราะมันเจ็บนะแต่มันเป็นความเจ็บที่ฟินอยู่เหมือนกัน สวัสดีค่ะ กลับมาแล้วนะคะกับคอนเทนต์ซ่อมร่าง <laughs> ได้มาซ่อมร่างกันสักทีนะคะทุกคนหลังจากที่ใช้ร่างกายมาอย่างหนักหน่วงมากๆเลยนะบอกเลยว่าตอนนี้ ตึงทั้งตัวทุกคนคอบ่าไหล่ไม่มีส่วนไหนไม่ตึงเลยแล้ววันนี้นะคะเราอยู่กันที่ดูบัวคาเฟ่นะหลังจากครั้งก่อนที่เคยมาถ่ายคลิปเที่ยวไหนดีนครปฐมนะคะก็เลยรู้ว่าที่นี่มีตอกเส้นด้วยก็เดี๋ยวเราไปลองตอกเส้นกันดูดีกว่าทุกคนจะบอกว่านี่เป็นการมาตอกเส้นครั้งแรกของกี้นะคะไม่รู้เหมือนกันว่าจะเจ็บไหม ทำแล้วจะดีหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปลุ้นไปดูไปพร้อมๆกันค่ะส่วนถ้าใครอยากดูรีวิวเต็มๆของที่ดูบัวคาเฟ่นะคะสามารถกดเข้าไปดูได้ที่คลิปเที่ยวไหนดีนครปฐมเลยนะคะ
ได้แล้ว
ปกติคนมาทำครั้งแรกเขาจะทำกี่นาทีกันนะคะ
ลองสัก10ก่อนไหมแล้วถ้าเกิดยังไงก็ค่อยว่ากัน
ได้ สัก10 นาทีก่อนก็ได้ค่ะ
อ่ะนอนคว่ำเลยค่ะ
โอเค เริ่มเลยนะคะทุกคน <laughs> ตอนนี้มีเป็นคอบ่าไหล่แล้วก็มีตรงเหมือนจะเป็นรองช้ำอะค่ะ
อ๋อลองช้ำ10 นาทีไม่พอ
อ๋องั้นครึ่งชั่วโมงไปเลยแล้วกันเนาะครึ่งชั่วโมงไปเลยก็ได้ค่ะ
โอเคได้ค่ะ
สบายมาก ไม่เจ็บนะไม่เจ็บ ตอนแรกคิดไว้ว่าอาจจะเจ็บแต่ว่าพอลองจริงๆไม่เจ็บเลยอะ ฟิน <laughs> ตรงนี้คือแบบโดนจุดมาก <laughs> เพราะว่ามันตึงตึงมากๆเลยตรงนั้น พี่เขาบอกว่าตรงนี้จะเจ็บนิดนึงแต่ว่าไม่เจ็บเลย <laughs> อืม
อ่ะขออนุญาตนะเอาออกมันจะได้เปิดคอ
ค่ะ อืม แต่ตึงตรงเนี้ยหนักมากเลยค่ะ
ตึง นี่แหละค่ะ เจ็บอยู่นะ
<laughs> พี่เขาบอกว่าตรงนี้จะเจ็บหน่อยนะคะ ก็รู้สึกอะตรงเนี้ยเริ่มรู้สึกแล้วเริ่มรู้สึกเจ็บ <laughs> เออ
ตอกเส้นมันจะเป็นถ้าเกิดตึงตรงไหนอะค่ะมันก็จะเจ็บ
มันแบบ อ๋อ
ตรงไหนที่ตึงเยอะๆก็จะเจ็บเยอะนิดนึง คอตึงจริงนะเนี่ย
อ๋อ <laughs> ตึงมาก เมื่อกี้พี่เขาบอกว่าตรงบ่าตึงมาก เขาบอกนั่งนาน อ๋อ
อุปกรณ์ตอกถ้าเกิดยิ่งหน้าใหญ่มันก็จะยิ่งเจ็บน้อย
อ่า
ถ้าหน้ายิ่งเล็กยิ่งเจ็บ เพราะว่าหน้าเล็กก็จะลงลึกกว่า
อืม อืม เจ็บมาก <laughs> อ้าย หรอกระตุกเหรอ พี่เขาบอกว่ามือแบบเมื่อกี้มือมันกระตุกเองนี่คือจะไม่รู้เรื่องเลยนะว่ามือมันกระตุกเองอยู่อะคือเหมือนมือมันอยู่เฉยๆอะ
ชามากๆแต่ลุงก็จับเส้นให้
อ้าว
เยอะไหมไม่เคยกินนะก็กินแต่กินไม่เยอะ
อันนี้เป็นการยืด ยืดนิดนึง
อืม
จริงๆคนเรามันกินไม่เยอะ
ได้
น้ำกระติกหนึ่งมีสองคน แทบไม่หมด
อ๋อ
ยากทีนี้ไมเกรนขึ้นเลย
หนูว่าหนูน่าจะเจ็บหลังล่างด้วยนะคะ
นั่งเยอะค่ะ ยังไงก็เจ็บ
ใช่ไหมอ๋อ
ออฟฟิศซินโดรมมันลงยันหลังอยู่แล้ว
อืม ตอนแรกคิดว่าตัวเองแบบไม่ได้มีอาการหลังล่างหรือเปล่าเพราะพี่เขากดลงเมื่อกี้โอ้ทำไมมันเจ็บ
เพราะ
<laughs> เจ็บหลังล่างเฉย โอ้
ฮัลโหลลุงว่า
ทุกคนคะ
ขายต้นไม้ไง
ใครที่เป็นออฟฟิศซินโดรมนะ อย่าปล่อยให้มันเป็นขนาดนี้นะทุกคน พอมาแก้ช้ามันจะยิ่งเจ็บ
เอาสันคอ
อืม
ลุงรอมั้งเพราะลุงขอเลือกของหันหน้าไปฝั่งนู้นนี่นี่ฝั่งนู้นโอเค
อ่ะ
หันไปฝั่งนู้น
ลั่นตกใจไม่คิดว่าจะ
นอน
กระตุกเลย พอจุดที่มันไม่ตึงหรือมันไม่มีอาการมันก็จะไม่เจ็บเนาะ
ใช่ค่ะ
แต่มันจะรู้สึกแบบผ่อนคลายมันจะแบบเบาๆอะไรอย่างเงี้ยมันเออมันจะรู้สึกดีแต่จุดตรงที่มันมีอาการปุ๊บโอ้ <laughs> แทบกรีดร้อน
มันจะเจ็บมากใช่
อ่ะ
ส่วนมากจุดนี้จะเป็นจุดที่คนเจ็บกันง่าย
อืม เพราะอะไรอะคะ
เพราะว่ามันเป็นจุดที่เป็นหลังเวลาคนที่นั่งหลังค่อมหลังงออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ตรงเนี้ยมันจะตึงจัด เพราะว่าหัวไหล่มันมาอย่างเงี้ย ทรงแบบเนี้ย
อ๋อ
ตรงนี้มันจะหลัง
ตรงนี้เจ็บมาก
ไม่ออกเนี่ย
<laughs>
ถ้าพอเป็นเยอะมันก็
อันนี้มันรู้สึกเหมือนแบบไปถึงข้อศอกเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็ถึงบอกว่าใช้แขนเยอะ
อืม
มันล้างแขน
อืม
ถ้าใครบอกว่าตอกเส้นไม่เจ็บอย่าไปเชื่อ
เจ็บ
เจ็บถ้าเราตึงอ่ะ
อืม จริง
ยิ่งถ้าเรามีอาการปวดหรือว่า เขาเรียกว่าอะไรปวดอักเสบมาอย่างเงี้ย ตอนทำจะทรมานมาก กัดฟันนะ
แบบว่า <laughs> กัดฟันแล้ว ตอนนี้เหมือนวิญญาณหลุด <laughs> เริ่มปล่อยวิญญาณหลุดแล้วตอนนี้ <laughs> ใครมาทำนะคะปล่อยตัวปล่อยใจอย่าไปเกรงนะทุกคน <laughs> เหมือนทิ้งร่าง <laughs> ทิ้งร่างปล่อยให้หมอเขาตอกไป <laughs> แล้วมันจะรู้สึกเจ็บน้อยลง
พอนั่งเล่นเกม
โอ้โหตรงนี้เจ็บ โอ้
โอ้
เมื่อกี้ถึงบอกว่าปวดยันข้อศอกไง
อันนี้บ่อย ทำท่าผีเสื้อบ่อยๆ
ใช่ <laughs> มันกระตุกเองได้รู้แล้ว
แขน
อ่า
นั่งให้เท้าขึ้นนี่ ปรับ balance
นี่ยืดเฉยๆเนี่ยยังไม่ทำอะไรเลยเนี่ย
สตันตรงคำว่ายังไม่ทำอะไรโอ้โหทรมานมาก โอ้
เพราะว่าถ้าเราเล่นทีเดียวเลยไม่ไหวต้องให้กล้ามเนื้อมันปรับก่อน
นี่ยังไม่ออกแรงอะไรเลยนะเท้าเฉยๆ
หลุดวิญญาณหลุดไปแล้ว เรียบร้อย
ลองคว่ำอีกทีนึง
รันถูกข้อ พี่เขาแข็งแรงแต่ลากเตียงได้ด้วย
อ่ะล่นตัวลงมา
ค่ะ
ล่นตัวลงไม่ต้องลงร่อง
อ๋อ
โอเคขออนุญาตนะคะ อ่ะตอกแล้วนะ
เออ เออ เออ
ตาเลยเบ้าตาแทบจะร่วงไม่ได้
มันถึงก็เจ็บแล้วอ่ะ
อ๋อใช่ใช่ถ้ารองเท้ามันไอ้เนี่ยมันจะเล่น
ระแวงขามากเลย เออระแวงขามากเลยต้องค่อยๆล่อง
หายใจเข้าลึกๆ
โอ้ ร้องทุกดอก
ปล่อยสบายสบายทิ้งมา
เจ็บรองช้ำข้างนี้แต่ว่าเจ็บเข่าข้างนี้ค่ะ
เดี๋ยวเอาลองช้ำก่อนแล้วกันเนาะ
ได้ <laughs> เจ็บทั้งตัว โอ้
มันไม่ได้ว่าหาคนหรอกมันจะไม่ถูก แล้วมันเบาอ่ะ ปวดแล้วโอ้โหปวดเครื่อง
เอ็นอักเสบใช่ป่ะเอ็นข้อเท้าอักเสบ
อ่า
ไม่ใช่รองช้ำถ้ารองช้ำมัน
อืม
รองช้ำอยู่ปลายส้น
เวลาเดิน มันจะอยู่ช่วงแบบพวกนี้มากกว่า
อ๋อ
ถ้าเป็น
อยู่ใน
หนู
ข้อส้น
ส้น
เออหนูเจ็บเจ็บข้างล่างกว่า
ไม่ใช่
ถ้าตรงนี้คือขาเราตึงตรงนี้ตึงแล้วมันลามเข้านี่
ใช่ อ๋อ
เอ็นร้อยหวายตัวนี้
นี่
อืม
แวะแวะ
นี้ลองแวะดูสิ
ไปโลด
ปล่อยวิญญาณหลุดไปแล้ว <laughs> พี่เขาบอกนิดนึงเจ็บนิดนึงอืมไม่จริง
ไม้ผล
<laughs> ไม่มีเจ็บนิดนึง <laughs> เจ็บ
ทำเองหมดรู้เลย
นิดนึงไม่มีอยู่จริง
มาก
วิ่งไม่เอา
<laughs>
อ๋อจินดา
แอบ แอบเริ่มขยับเท้าหนีพี่เขา <laughs> โอ้ ตอนนี้สบายแล้ว <laughs> ไอ้ที่มันแบบโดนจุดหนักๆอย่างเงี้ยอันนั้นอะแทบกรีดร้องอะคิดในใจว่าเมื่อไหร่จะหมดเวลา
ปล่อย
ปล่อยเลยไม่ต้องเกรง
<laughs> ลุ้น
เนี่ยค่ะ
นะคะ <laughs> หัวฟูหมดเลย <laughs> เหมือนผ่านแบบผ่านศึกผ่านการรบไปได้มา
ผ่านมรสุมมา
<laughs>
5 คน 3 คน
อาการตอนนี้คือแบบ หลุดหลุดล่องลอยไปแล้ว อ๋อ
แล้วเขาแจ้ง
เจ็บมาก
เดี๋ยวว่าเดี๋ยวหนูโทรเอง
เจ็บมากเจ็บมากเจ็บมาก
คุณอัมพร
อ๋อ
เขาต่อคิว
ตอนนี้เหมือนแบบ สติค่อนข้างหลุด <laughs> เพราะมันเจ็บนะแต่มันเป็นความเจ็บที่ฟินอยู่เหมือนกันมันรู้สึกแบบมันไหล่มันติดมานานอะไหล่มันติดมันค้างเงี้ยมันปวดมานานแล้วพอโดนแบบโดนกระแทกกระเทาะมันเลย <laughs> มันเลยรู้สึกแบบอ๋อดี <laughs> แต่มันก็เจ็บแต่มันก็ดี <laughs>
เจ็บแหละ
อ๋อ
ยืดหลังให้ตรงก้มศีรษะลง นอนดึกด้วยเหรอ
ใช่ค่ะพี่รู้ได้ไงอะ
นี่ไงคอบอก
อุ้ยจริงเหรอมันบอกหมดเลยเหรอ
ใช่
ลักษณะมันเป็นยังไงอะคะมันถึงแบบ
แต่ก็ทุยเคยเป็นเขา
อืม
ไหม
อืม
เป็นไงบ้าง
ชอบ <laughs> สบาย ต่อคอเมื่อกี้สบาย
เราเหมือนคนโรคจิตเลยเนาะ
ฟิน เอ้า <laughs> มันฟินนะ
เราชอบความรุนแรงใช่ไหม
อ๋อมันเหมือนมันค้างอะค่ะไหล่มันติดมันค้างคอมันแน่นๆอะไรอย่างเงี้ย อืม ไม่เหมือนพอมันได้ยืดเส้นยืดสายรู้สึกดีขึ้น อ่า
เพราะฉะนั้นเวลาเราทำงานเราก็ต้องขยับขยายตัวเองบ้าง ไม่ใช่ว่านั่งทำอยู่นานๆเลย
อันนี้ถ้าเรานอนไวขึ้นแล้วคอมันจะเปลี่ยนไหมคะเปลี่ยนกลับมาเหมือนเดิม
แต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับสรีระตอนนั่งอีกแหละ
อ๋อหลักๆก็คืออยู่ที่การนั่งเนาะ
ใช่
แต่ว่าจะชอบแบบอยู่ๆก็ชอบเผลอนั่งห่อตัวใช่ๆแบบนั่งหน้าคอมก็จะค่อยๆค่อยๆค่อยๆเข้าไป
นั่นแหละมันเลยทำให้คอเราตรงเนี้ยค่ะตึงอันนี้เรียบร้อย
อืมเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ เป็นไงเจ็บดีเนาะ
อืม อันนี้นะคะมีน้ำชาอุ่นๆมาให้ด้วยพี่เขาบอกว่าหลังจากที่ตอกแล้วอ่ะงดดื่มน้ำเย็นประมาณ2-3 ชั่วโมงนะคะ อืม ชาหอมมาก คนมีโรคประจำตัวอะไรอย่างเงี้ยทำได้ไหมคะ
คนมีโรคประจำตัวก็ทำได้แต่ว่าแนะนำให้แจ้งหมอมันจะมีบางโรคอะค่ะที่ทำไม่ได้
อืม อืม
ถ้าเป็นความดันสูงความดันสูงไขมันเบาหวานอะไรเงี้ยทำได้ปกติแต่ถ้าเกิดเป็นแบบโรคสุ่มเสี่ยงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แบบ
อย่างเช่น
เกี่ยวกับพวกโรคเลือดก็จะมีมะเร็งมีอะไรเงี้ยค่ะเราก็จะต้องพิจารณาอีกทีนึง
อ๋อ อ๋อ อืมถ้าสาวๆที่เป็นประจำเดือนอยู่ก็อย่าเพิ่งมาทำใช่ไหมคะหรือว่า
ถ้าเป็นน้อยอะไรเงี้ยค่ะแล้วเราอยากให้มันมาเยอะหรือมาปกติเงี้ย
อ๋อเป็นประจำเดือนก็มาทำได้
ทำได้ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นเยอะหรือว่าอะไรเงี้ยยังไม่แนะนำ
อ๋อ โอเคค่ะได้ค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ตอกเสร็จแล้วนะคะอาการหลังตอกเสร็จอ่ะก็จะยังแบบไม่ได้โล่งขนาดนั้นนะทุกคนถ้าเทียบกับจัดกระดูกอ่ะอันนี้ก็ยังจะมีอาการแบบว่าเจ็บๆค้างๆอยู่นะส่วน ที่เจ็บตรงเท้าใช่ไหมตอนแรกที่เข้าใจว่าตัวเองอ่ะเป็นรองช้ำแต่ว่าพี่เขาบอกว่าเหมือนเอ็นอักเสบแต่ว่าพี่เขาแบบก็จุกตุ๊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 กไปให้เมื่อกี้นะคือกี้รู้สึกดีขึ้นเดินแล้วก็แบบว่าไม่จี๊ดเท่าเดิมนะคะอันนี้ก็คือสิ่งที่เห็นผลเลยนะแต่ว่ามันก็ยังจะมีอาการแบบก็ยังเจ็บอยู่อะทุกคนมันไม่ใช่ว่าจะทำครั้งเดียวแล้วก็หายนะคือกี้รู้สึกว่าถ้าเรามาทำบ่อยๆอย่างเงี้ยก็อาจจะบรรเทาอาการแบบดีขึ้นเรื่อยๆตามลำดับนะคะแต่คือส่วนหนึ่งอะมันเหมือนมันอยู่ที่พฤติกรรมเราด้วยนะคะถ้าเรายังใช้ชีวิตเหมือนเดิมยังนั่งหลังค่อมยังอยู่หน้าคอมนานๆไม่ได้ลุกออกมายืดเส้นยืดสายยังนั่งผิดท่าอยู่ยังอะไรอย่างนี้อยู่อ่ะมันก็ยังจะปวดวนลูปเหมือนเดิมนะคะสำหรับวันนี้นะคะการตอกเส้นครั้งแรกก็ถือว่าโอเคทุกคนประทับใจ เป็นความเจ็บที่ดี เป็นความเจ็บที่ฟิน <laughs> เมื่อกี้พี่เขาบอกว่าแอบโรคจิตเหมือนกันนะ แต่มันแบบมันตึงไงพอมันตอกปึ๊กปึ๊กปึ๊กแล้วมันรู้สึกแบบเจ็บนะ แต่ชอบอะฟินใครนะคะที่แบบว่าลังเลอยู่หาข้อมูลอยู่อย่างเงี้ยว่า ทำดีไหม ลองดูดีหรือเปล่า มันจะเจ็บหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็ ลองดูอยากให้ลองดูสักครั้งหนึ่งของแบบนี้มัน ไม่ลองไม่รู้ทุกคนมันต้องลองด้วยตัวเองนะคะสำหรับใครที่จะตามมาตอกเหมือนกันนะที่ดูบัวคาเฟ่นะคะ ก็ที่ร้านเขาจะเปิดทุกวันนะคะ ตั้งแต่ 9 โมงเช้าจนถึง 6 โมงเย็นนะ ใครมาก็แนะนำโทรจองมาก่อนนะคะ เราแอบ walk in ทุกคนแล้วก็โชคดีมาก โชคดีมาตอนที่แบบว่าหมอว่างพอดีนะคะ แต่ที่ร้านนี้เขาคนเยอะนะคะ เมื่อกี้แบบโหคิวอีกเยอะเลยอะคิวหลังจากนี้ไปอีกเยอะเลยนะคะ ใครจะมาก็โทรมาจองคิวไว้ก่อนเดี๋ยวเบอร์โทรติดต่อ Google Map พิกัดต่างๆเดี๋ยวกี้จะทิ้งไว้ให้ที่ description ข้างล่างนะคะ ส่วนใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ถามไว้ได้นะ เดี๋ยวกี้จะเข้าไปตอบทุกคอมเมนต์ที่ตอบได้เลยนะคะ วันนี้ก็ลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ค่ะ กี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอาการหลังจากนี้จะเป็นยังไงจะปวดระบมไหมจะอะไรไหม แต่ว่าอาการตอนนี้ถือว่าโอเคอยู่ ก็คลายตัวอยู่ ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวมีอะไรมาอัปเดตกันอีกทีนึง บ๊ายบาย